สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ OSP28 Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีแอปเงินฟรีมานำเสนอเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือแอป Google Opinion Reward นะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะก็เป็นแอปของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Google แอปนี้นะคะก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 50 ล้านแล้วนะคะ ซึ่งทำให้เรามั่นใจได้เลยนะคะว่าเขาต้องจ่ายจริง และนี่ก็คือหน้าตาของแอปเขานะคะ เมื่อมีแบบสำรวจเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ และตรงนี้นะคะก็คือจำนวนยอดเงินนะคะ คงเหลือที่เราทำแบบสำรวจทั้งหมด เรามาดูประวัติรางวัลที่เคยได้รับกันนะคะ นี่นะคะ โดยรวมแล้วตั้งแต่ที่ทำมานะคะ ก็ได้ไปแล้วนะคะ 144.36 สตางค์นะคะจำนวนเงินที่ได้จากการทำแบบสำรวจแต่ละแบบสำรวจ ส่วนมากจะอยู่ที่ 3 บาท.08 สตางค์นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เงินที่เราทำแบบสำรวจได้ ซื้อเหรียญในเกมนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อที่ 35 บาทนะคะ นี่นะคะ เราก็เลือกจ่ายด้วย Google Pay นะคะ ใช้ 35 บาทนะคะสำหรับซื้อเหรียญนี้ กดเลยค่ะ นี่นะคะขึ้นมาชำระเงินเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ